สุดท้ายมนุษย์หนีไม่พ้นความตาย อ๋อ เออ
นายมอนิโช อนิโช อนิโช นายมอนิโช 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 อนิโช
เอาดีนะ อย่าให้ดื้อนะ
นายมอนิโช นายมอนิโช นายมอนิโช
ชี้หวยไม่เยอะดิ
อนิโช
ฮะ เนาะ ใครอยู่ เดี๋ยวเอาชี้หวยไว้มือสุดท้าย
มอ
บ่แล้ว ตายกันตัว
นายมอนิ
อันนี้เรามา
โอ นิโช นายมอนิโช
สุดท้ายชีวิตมนุษย์เรามันก็เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่รู้จะแข่งแย่งชิงดีกันไปถึงไหนเนาะ ตายคือกันเบิด
นายมอ นายมอนิโช อนิโช อา มอนิโช นายมอ นิโช
อืม
มอนิโช อนิโช นายมอนิโช
อ่า
นายมอนิ
กินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดตายนะครับพรุ่งนี้ก็มุกดาหารนะครับ เจอกันที่มุกดาหารเด้อ นะครับ สุสานมุกดาหารนะครับ
นาย